สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ ตัดอันหมักทุเรียนไปแล้ว เก็บหมักทุเรียนไปส่วนหนึ่งมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บหมัก เงาะครับหมักเงาะที่มันยัง เหลืออยู่ที่ว่าท่านได้แก่เบิดครับนี่ก็เริ่มสุก สุกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว เออนี่นี่นี่ เขาก็สิเก็บเอาแต่อัน หมาก ที่มันสุก อีหลีครับ หมากที่สุกแดงๆ แล้วก็อันใดที่ยังบ่สุกเขาก็บ่สุกคักเขาก็ ปล่อยไว้ แล้วก็ มื้อหน้าค่อยมา เก็บเอา ครับนี่ เหลืออีกบ่หลายต้นดอกครับเหลืออีกอยู่ประมาณจาก สามสี่ต้นนี่แหละ แล้วก็นอกนั้นก็เหลือบางๆครับ ต้นที่ ดกแน่อีหลีก็เหลืออยู่ประมาณสามสี่ต้น ส่วนอันอื่นก็เก็บออกไป งวดที่แล้วครับ นี่ ก็ ต้นนี้ก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ สุกก็มีครับนี่ นี่สุกแล้ว เดี๋ยว โอ้ยแดดร้อนครับพี่น้องตอนเที่ยงครับ นี่ ก็สิบ่ได้เก็บอะไรดอกครับเก็บเอาแต่พอกินไปมื้อๆนึงนี่เพราะว่าถ้าเก็บไปโดนละมันจะเหี่ยวมันจะไอ้ ย่านมันแฉะครับนี่ อันนี้เก็บได้ ได้ เข่งน้อยนึงแหละครับ ได้อยู่ดอก แต่เกือบสิบโลนี่แหละ เอาไป เก็บไปไว้ให้เด็กน้อยกิน ตอนกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยครับ เอาไว้ เห็นเห็นผลผลิตของเฮาเป็น เฮา เฮาอั่นปลูกเฮาลงมือทำน่ะเห็นผลผลิตที่ออกมาเสียผมว่า มันมีความสุขครับ ความสุขสุข หายเมื่อยครับ คุ้มค่าคุ้มค่าคือความสุขที่เฮาได้ ได้มา ที่ได้เห็นผลผลิต ของเฮาครับนี่ จั่งซี้เฮาก็สิเดี๋ยวปล่อยเอาไว้ให้มันสุก จั่งซี้ ครับ ก็สิค่อยๆเก็บ กินไป ครับ ซี้ก็มี ครับ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บอันขอเก็บบักเงาะอีกจักหน่อยครับ เอาไปไว้ให้หลาน กินตอนเลิกเรียนล่ะก็ เอาไปกินอยู่บ้าน ครับจังใดก็ ขอฝาก ช่อง YouTube ช่องบ้านสวน ณัฐธิญา ไว้นำแน่ครับ หรือว่าผู้ใด อยาก มาเล่นมาเที่ยวครับก็มีทั้งบักเงาะมีทั้ง เอ่ออินทผลัม แล้วก็ทุเรียน แล้วก็ส้ม สายน้ำผึ้งก็ แวะมาเล่น นำได้เด้อครับ มาถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน เพราะว่าผมเองกับผมก็ยังเฮ็ดบ่เป็น ครับจังใดก็ขอฝาก YouTube ช่องบ้านสวน ณัฐธิญาไว้ นำนะครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ